ทำอะไรลูก แล้วต้องมานอนอะไรขนาดนี้ ข้าวโพดทำอะไรลูก มันจะนอนอะไรขนาดนี้เนี่ย มันขึ้นมานอนอะไรขนาดนี้ลูก ดูนะ ไอ้ข้าวโพด ดูพี่ถัง ข้าวโพด เกินไปแล้ว มันจะมากัดหูไหมเนี่ย ข้าวโพดมันทำอะไรอย่างเงี้ยลูก ดูดูไอ้ข้าวโพดมันทำ โอ้ยลูก มันเจ็บอะเนี่ยเล็บอะ ทำดีๆลูก จะต้องออดเอาหู ออดเซาะแทนพี่ถังหมดแล้ว ดูพี่ถังปุ๊ปุ๊ แหม จะนอน ดูดู ออดเซาะจะไม่มีอะ ทำดีๆสิลูก โอ้ย เสียวหูอ่ะ ข้าวโพดมันทำอะไรเนี่ย ทำดีๆข้าวโพด ดูมันนอน ดูมันทำ ไม่อ้อนขนาดนี้อะ ตาย ดูข้าวโพดทำ โพดมันเจ็บอะนะลูก นอนดีๆดิ นอนก็นอนดีๆ ดูจ้า ดูแมว อื้อหือ ลูก มันจะเข้าปากเข้าจมูกแล้ว ดูนาง จะรักอะไรขนาดนั้น รักอะไรขนาดนี้ลูก นอนดีๆ เออ รู้แล้ว รู้แล้ว รู้ว่ารัก รักขนาดนั้นเชียว เจ็บ เจ็บลูก เล็บมึงอะ ไอ้ข้าวโพด มันเจ็บนะนะ